OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Jamal Musiala นะครับผม ตัว booster มี 2 ตัวนะตัว booster มี 2 ตัว 2 เวอร์ชันนี้ นะ โค้ด 88 สไตล์ 88 ลากไม่ไปเอาไปแล้วนะรวม boost โอ้โห 100 ทั้งคู่ รวม boost 101 101 ทั้งคู่ แต่คนละตำแหน่งคนละสไตล์กันเลยว่ะ อีกคนปีกซ้าย อีกคน RW นะครับผม โอ้โห ตัวล่าสุดเนี่ย ครองบอลกับหาช่องดีกว่า จบสกอร์ดีกว่า นะฮะ ส่วนตัวปีกเนี่ย ปีกตัวเก่าบาเยิร์นเนี่ย ได้จ่ายบอล นะ ได้จ่ายบอล ความเร็วเนี่ยสูสี นะพลังงานยิงได้ตัวล่าสุด balance ตัวล่าสุดแข็งแกร่งตัวล่าสุด อันนี้คือรวม boost เลยนะ เพราะมันดีคนละอย่างว่ะ มันดีคนละอย่างเลยอ่ะ นะ แต่เป็นสองตำแหน่งที่ ผมว่าตัวเก่าเนี่ย ตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ย ยืนกลางรุกโอเคมาก ด้วยการครองบอลแล้วก็จ่ายบอลที่ค่อนข้างจะดีอะนะ ยืนกลางรุกโอเคมาก ส่วนตัวล่าสุดเนี่ย ถามว่ายืนกลางรุกได้ไหมยืนได้ ยืนได้เลยแหละนะโอกาสยิงเยอะด้วย แล้วก็ยิงค่อนข้างคมด้วยนะแต่ด้วยตำแหน่งไงนะ ด้วยตำแหน่งมันทำให้แบบ ด้วยสไตล์ด้วยแหละนะครับผม แม่ น่าเสียดายน่าเสียดายนะ RW แต่ว่าสองเวอร์ชันนี้ถ้าเป็นกลางรุกด้วยกันเหรอ ถ้าเป็นกลางรุกเหมือนกันเนี่ย ก็ดีคนละแบบว่ะ ก็ดีกันคนละแบบเนี่ยไอ้คนได้จ่ายบอลดีแบบเยอะมากนะสองสั้นเปิดบอลบวก9อ่ะทั้งหมดอ่ะแล้วก็ได้ความเร็วนะครับผมนะอีกเวอร์ชันหนึ่งได้ครองบอลได้จบสกอร์นะได้พลังการยิงด้วยนะครับผมนะถ้าเอาจริงก็ ตัวใหม่อาจจะดูดีกว่านิดนึงนะครับผม ตัวใหม่อาจจะดูดีกว่านิดนึงนะโดยรวมแล้วนะครับผมโดยรวมแล้วนะแต่จ่ายบอลเนี่ยต้องยอมให้ตัวเก่า ต้องยอมตัวเก่านะครับผมแต่ตัวใหม่ก็ยิงคมกว่า ยิงคมกว่าแล้วก็ balance ดีกว่า พลังงานยิงดีกว่า นะครับผมแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นนะที่เป็น roaming flank น่าจะไม่มีละมั้ง roaming flank น่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวผมว่า เนี่ยมูซิล่ามันเป็นกลางรุกหมดเลยนะ กลางรุกหมดเลยอะนะครับผมกลางรุกก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมซึ่งเป็นตำแหน่งเป็นสไตล์ที่มันเหมาะกับมูซิล่าอยู่แล้วอาจจะมี hole player บ้าง hole player ก็ได้ไม่ใช่ปัญหาโอกาสยิงก็เยอะ แต่ตัวล่าสุดเนี่ยค่อนข้างแหวกแนวไปหน่อย เป็น RW RWF แล้วก็เป็น roaming flank นะครับผม RWF roaming flank ถ้ายืนฝั่งซ้ายเนี่ย อาจจะดีคือโอกาสยิงเนี่ยเยอะเพราะว่าเข้าขวาพอดี นะครับผมเข้าขวายิงปั้ง น่าจะโอเค นะน่าจะโอเค แต่ผมก็เล่นมาแล้วแหละนะมันก็เล่นได้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ก็อาจจะติดขัดนิดๆหน่อยๆนะอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับตำแหน่งกับสไตล์นี้สำหรับมูเซล่า นะ101ก็เทียบไม่ได้หรอกจริงๆถ้าจะเอาไปเทียบกับตัวกลางรุกสร้างสรรค์เกมมันก็เทียบยากนะลองกับพวกฟีเจอร์ม่วงฟีเจอร์ม่วงเนี่ย ฟีเจอร์ม่วงเป็นกลางรุก ตัวสร้างสรรค์เกม นะฟีเจอร์ม่วงเนี่ยจะได้ครองบอลที่ดีกว่า แล้วก็จ่ายบอลที่ดีกว่า คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผม คือเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่ากลางรุกเนี่ยแน่นอนต้องครองบอลดี ครองบอลแล้วเลี้ยงจ่ายประมาณนั้นนะแล้วก็แม่งได้เกมรุกด้วยนะส่วนตัวล่าสุดเนี่ยได้เลี้ยงบอลคือเน้นแบบ เน้นเลี้ยงอ่ะเพราะว่าเลี้ยงแบบวิ่งขึ้นหน้านะมันได้ไม่ใช่แบบครองบอลล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคือเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลเปิดบอลจบสกอร์ใช่อยู่แล้ว คือมันตามตำแหน่งว่ะ stat มันมาให้ตามตำแหน่งเลยอะนะครับผมด้วยดิ นะความเร็วต้องมาใช่นะครับผมนะความเร็วคือมาแน่นอนสำหรับตัวล่าสุดคือเร็ว เร็วกว่าทุกเวอร์ชันพลังงานยิงดีกว่า ทุกอย่างคืออวยกับตำแหน่งนะครับผมมันก็เลยดูแบบถ้าจับยืนกลางรุกจริงๆเนี่ยใช้ฟีเจอร์ม่วงดีกว่านะครับผมใช้ฟีเจอร์ม่วงดีกว่า หรือว่าใครแบบยึดติดกับ overall แบบเอ้ย101มันต้องดีกว่า100ก็แล้วแต่นะครับผมก็จับยืนได้สำหรับกลางรุกนะ กลางรุกก็ยืนได้ แต่ผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้น อาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นถ้าเทียบกับตัว100ฟีเจอร์ม่วงที่เป็นกลางรุกธรรมชาตินะแล้วก็ตัว RW ที่เป็นตัวล่าสุดเนี่ยผมว่าตัวฟีเจอร์ม่วงอาจจะดูแบบดูลื่นกว่าดู smooth กว่าสำหรับกลางรุกนะด้วยการจ่ายบอลที่แม่นกว่า ครองบอลที่โหดกว่านะครับผมครองบอลที่โหดกว่าอะไรพวกเนี้ยนะมีลงมาช่วยเกมรับได้นะครับผมนะฮะก็ถือว่าดี นะส่วนตัวล่าสุดถามว่ายืนได้ไหมยืนได้เหมือนกันยืนได้เหมือนกันนะแต่ ถ้าใครมีฟีเจอร์ม่วงถ้านั้นยืนกลางรุกก็ไปตามฟีเจอร์ม่วงดีกว่านะแต่ถ้าใครที่แบบเล่นตามตำแหน่งก็จัดไปนะ RWF ก็ถือว่าเล่นได้ไม่ได้แย่ ถ้าใครชอบ roaming flank ด้วยก็ถือว่าดีเลยนะครับผมซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว roaming flank มันเล่นยากนะ roaming flank เล่นยากเล่นยากจริงตั้งแต่ซาร่าแล้วซาร่าคือตัวที่เล่นยากมากนะสำหรับผม โอเคมูเซล่าก็ประมาณนี้นะครับผมคนละตำแหน่งคนละสไตล์นะต่างจากเวอร์ชันอื่นค่อนข้างเยอะนะแต่ stat เนี่ยก็โอเคเลย stat โอเคจบสกอร์ speed มาในเวอร์ชันนี้นะครับผมก็เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่หา RW ที่จี๊ดๆหน่อยนะเลี้ยงบอลดีๆจบสกอร์ได้ก็บูเซล่าก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคือว่าเล่นดีผมเล่นมา 2 เกมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้ใช้ได้สำหรับมูเซล่าโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับจามามูเซล่า นะฮะ จะมามูเซล่าประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's